โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าออกมาแจกความสดใสให้เหล่า เอฟ ซี แฟนคลับได้เห็นกันแทบจะทุกวันเลยค่ะสำหรับครอบครัวของสาวเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างล่าสุดนี้เลยนะคะก็คือว่าทางด้านของป๊าป๊ายิวฉัตรมงคลเองก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอนะคะขณะที่ว่ากำลังเล่นอยู่กับลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องยูจินนี่แหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งนี่เลยก็คือคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้เลยนะคะป๊าป๊ายิวเนี่ยเป็นคนนั่งรถของเล่นส่วนน้องยูจินเนี่ยเป็นคนเข็นป๊าป๊ายิวคุณผู้ชมดูสิคะโอ้โหเอ็นดูเอามากๆน้องยูจินของเราเนี่ยก็แลดูว่าจะสนุกสนานเป็นอย่างมากด้วยนะคะภายในคลิปดังกล่าวแลดูมีความสุขที่สุดเลยที่ได้เข็นป๊าป๊ายิวเล่นคุณผู้ชมแต่ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนท้ายเนี่ยช็อต feel เป็นอย่างมากป๊าป๊ายิวของเราเกือบล้มซะแล้วแต่กลับมาได้นั่นเองค่ะซึ่งทางด้านป๊าป๊ายิวเองเนี่ยก็ได้มีการเขียนข้อความนะคะใส่ไว้ภายในคลิปวิดีโออีกด้วยบอกว่าสึกแล้วไปไหนสึกมาเลี้ยงลูกนี้เป็นเครื่องหมายกากบาทคุณผู้ชมแล้วก็มีอีกข้อความนะคะที่บอกว่าสึกมาให้ลูกเลี้ยงเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกแม้ดูจากภายในคลิปแล้วก็น่าจะเป็นสึกมาให้ลูกเลี้ยงนะคะเนี่ยป๊าป๊ายิวซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนะคะโอ้โหต้องบอกเลยค่ะว่าพี่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามน้องยูจินก็พากันเข้ามาคอมเมนต์แซวเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมค่ะทั้งบอกนะคะว่ายูยูมีน้องแล้วแล้วน่ารักยูยูสนุกเขาแหละคุณพ่อกับลูกสาวน่ารักมากตอนจบนี้ไม่น่าตัดออกแล้วก็ยังมีอีกด้วยนะคะที่บอกว่ามีจังหวะตลอดเลือดแม่แรงจริงๆตอนจบสวยป๊าป๊ายูยูเลี้ยงปลาเก่งมากค่ะน่ารักมากยูยูแล้วก็ไม่หมดเพียงเท่านี้ต้องบอกเลยนะคะว่าโอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับรายอื่นๆเนี่ยก็ต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ถึงช็อตความน่ารักน่ารักของป๊าป๊ายิวแล้วก็น้องยูจินอีกเยอะแยะมากมายเลยแหละค่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีคลิปวิดีโอความน่ารักของน้องยูจินอีกหนึ่งคลิปต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยน่ารักน่ารักเป็นอย่างมากน้องยูจินของเราเนี่ยก็เรียกหาแต่ป๊าป๊ายิวคุณผู้ชมซึ่งนี่เลยคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้เลยค่ะเอ็นดูเอ็นดูยูจินเป็นอย่างมากสำหรับคลิปนี้อ่ะคุณผู้ชมคะยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปความน่ารักน่ารักนี้ของน้องยูจินกันค่ะ
หาป๊าป๊านี่หาป๊าป๊านี่หาป๊าป๊านี่หาป๊าป๊า
ป๊าป๊าไปเตะบอลค่ะ
นี่หามิ
มีมิอยู่ข้างบนค่ะ
เดี๋ยวหามามิ
โอเค ไปเลยไหมคะ โอเค เก็บผ้าค่ะ
อืม
โอ้โหเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมคะลูกพ่อจริงๆเลยนะคะน้องยูจินอยู่ห่างจากป๊าป๊ายิวไม่ได้ต้องเรียกหาแต่ป๊าป๊ายิวเท่านั้นต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคู่พ่อลูกที่ตัวติดกันแล้วก็น่ารักสุดๆเลยแหละค่ะสำหรับป๊าป๊ายิวแล้วก็น้องยูจินของเราเนี่ยค่ะ